สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ หกสิบสี่ กันแล้วนะครับ เย้โอเคเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ไอ ดี ด้านบนหัวนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของผู้ชมทางบ้านนะครับ ซึ่งเขาได้ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเอง ซึ่ง Facebook หลักเนี่ยผมได้กลับมาแล้วนะครับต่อมานะครับผมก็อยากจะฝากร้านขายเกม Steam ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ผมและเพื่อนผมได้เปิดกันเองนะครับ ชื่อเพจก็คือ Panda Lamons นะครับผมมีตัว S ด้วยนะฮะก็ FanPage ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับอ๋อเพราะว่าช่วงตั้งเพจใหม่ๆเนี่ยเพื่อนผมจะขายเกมถูกมากนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับผมอ่าโอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปก่อนที่จะเม้น ไอ ดี กันด้วยนะครับผมไปเราไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่า อ่านี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของมันนะครับ ก็คือเจ้า Gacha เนี่ยก็จะมีตัวเอ่ออะไรนะไอ้เจ้ากบแดงหรือว่าเอ่อลีโอนาร์ดนะครับตั้งแต่ หก ดาวเนี่ยถึง แปด ดาวนะครับแล้วก็ได้โอกาสที่จะได้เปิดเจ้ากบแดงเนี่ยคูณสามนะครับส่วนระยะเวลากิจกรรมหมดวันไหนผมไม่แน่ใจนะก็เข้าไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเรามาเปิด Gacha นะครับ PLATINUM ห้าตัวบวกอีกหนึ่งตัวนะครับมี ห้า ดาวถึง เจ็ด ดาวแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้ากบแดงเนี่ยลีโอนาร์ดนะครับตั้งแต่ หก ดาวถึง แปด ดาวนะครับใช้ ruby เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ruby นั่นเองนะฮะกดไปครับกดในการเปิดของเขาก็ได้บอกมาว่าแล้วแต่พี่เลย ซึ่งผมก็จะไม่กดข้ามกันละกันนะครับแล้วก็ขอให้รหัสน้องคนนี้นะครับได้ตัวดีๆเหมือนผมบ้างนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผมกดไปครับปุ๊บอ่าเอามิกูหลบปั๊บรอมันหมุนนะฮะไม่ใช่แม่งเปาะออกมาแล้วแม่งได้กบแดงแปดดาวนะเว้ยโอ้โหผมยังไม่ได้เปิดเลยนะยังเก็บเพชรไม่ครบปั๊บนั่นไง <laughs> กินนารีนะครับกินนารีห้าดาวนะครับผมตัวต่อไปครับกบแดงปับกบแดงอ้าวไม่ใช่เว้ยมาสเตอร์เจมนะฮะหกดาวนะครับโผล่มาแล้วนะครับแหมเจ้าพ่อห้าดาวยังไม่อยู่นะฮะช่วงนี้นะครับพักร้อนอยู่นะครับตัวต่อไปครับปับ <laughs> Yellow Yellow ห้าดาวนะครับผมตัวต่อไปครับปับเขาให้ลีอาไอ้แม่งแม่งเหมือนกับคนเมนครั้งที่แล้วเลยว่าบอกว่าไอ้เจ้าลีอากับฮิปฮอปเนี่ยแม่งออกมาประจำเลยนะซึ่งแม่งก็ออกมาประจำจริงๆนะครับผมตัวต่อไปครับปับโอ้ยกบแดงโผล่มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับกบแดงหกดาวนั่นเองซูเปอร์ลีโอนานะครับผมตัวต่อไปครับปึ๊บ <laughs> มอลลี่มอลลี่โอ้โหรหัสน้องคนนี้นี่ถือว่าก็ยังดีอยู่นิดนึงนะฮะที่ได้หกดาวไปสองตัวนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีและไม่ดีกลับไปอย่างอิ่มเอมใจอย่างแน่นอนเลย